มีเด็กห้าว2ตัวมาท้าผมต่อยนะครับผม วันนี้ต้องสั่งสอนมาเขาหน่อยดูนู่น นี่ครับเดี๋ยวกรรมการวันนี้จะเป็นปีเตอร์แมนนะครับผม มา
ครับชกครับ
4 5 6เฮ้ย ตบเกมไป2คนนะผม เอ้ากรรมการดูหน่อยเป็นไรเนี่ย
อ้าวแตกครับ
พูดเลย นี่นะครับไอ้พวกปากแจ๋วอ่ะมันต้องโดนอย่างนี้แหละจริงๆอ่ะนอกจากปากดีจะเป็นภาระอีกนะครับผมพวกนี้
โอ้โห โหดร้ายว่ะ
ไหนดูดิ
รอผมซะ
โอ้ มันไงเจอหมัดพลังกังฟูแพนด้ากูเข้าไปเนี่ย เรียบร้อยเลยแตกเลยพี่ปีเตอร์ทำไงเนี่ยทีเนี้ย
เราต้องทานะครับ Puricas นะครับผมสูตร Advanced นะครับ Dragon's Blood ครับ นี่ครับเราเป็นแผลมานะครับเราก็สามารถทาได้เลยครับไม่แสบครับผม
นี่ตรงหูก็มีเนี่ยพี่ปีเตอร์เนี่ย
นี่ครับ
เจอหมัดกังฟูแพนด้าเข้าไปเรียบร้อยทุกคนบอกเลย
นี่นะครับก็เป็น Puricas นะครับก็เป็นเจลที่เขาเรียกว่าสูตรครอบจักรวาลนะครับผมสามารถทาได้กับแผลกายนะครับแล้วก็คุณสมบัติสำคัญเลยนะครับคือว่าแผลเก่าหรือแผลใหม่ก็ตามนะครับเพียงแค่1อาทิตย์เนี่ยเริ่มจางลงเริ่มเห็นผลครับแล้วก็ข้อดีอันเลยนะครับก็คือเป็นสูตร Advanced ครับเพราะฉะนั้นต่อให้เป็นแผลสดนะครับก็จะไม่แสบครับผม
ก็คือทาได้แผลเก่าแผลใหม่เลย
ถูกต้องครับ
คือใหม่ๆเลือดออกงี้ก็ทาได้
ใช่เป็นแผลสดก็ทาได้เลยและที่สำคัญคือไม่แสบครับผม
ไหนดูเลย
นี่ลองดูครับ
อย่างนี้ผมต้องพกติดตัวไว้แล้วนะเพราะไอ้พวกเกรียนโซเชียลเนี่ยมันห้ามต่อยบ่อยนะแล้วสภาพมันก็จะประมาณนี้แหละทุกคนนะครับผมมันก็ต้องพกเอาไว้เผื่อท้าให้พวกมันนะโอเคครับผมอ่ะคุณขายของต่อเลยครับ
โอเคก็นั่นแหละครับไม่มีอะไรมากครับ Puricas นะครับถ้าเกิดว่าเป็นแผลเป็นสดๆนะครับเราก็ทาได้ถ้าเป็นแผลเก่าครับก็สามารถเอาไปช่วยลดนะครับผมแผลเป็นได้ครับ
นี่มันยาครอบจักรวาลชัดๆนะผม
ครับถ้าเราอยากที่จะอยู่บ้านกดสบายๆสั่งซื้อเราสามารถกดซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
ก็ใน Shopee Mall นะผมแล้วก็ถ้าใครอยากสะดวกไปซื้อเองก็ที่วัตสันก็มีขายครับแล้วก็ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศนะครับผมใครอยากจะมี ยารักษาแผลแบบอเนกประสงค์นะครอบจักรวาลไว้ติดตัวไว้ตลอดเวลานะใครเล่นกีฬาหนักๆต่อยหน้าคนแหกเหมือนผมอย่างนี้นะก็พกเอาไว้นะผมก็สั่งซื้อได้นะครับผม
ครับ ครับหรือใครก็แบบพิมพ์โซเชียลไปท้าเขาเราไปต่อยเขาแล้วถ้าโดนเขาต่อยมานะครับเราก็ต้องพกไปด้วยครับผม
ใช่โอเคนะครับผม
ครับผมครับ
พาผมไปหาหมอก่อนนะ
ไป
หนักหน่วงขนาดนี้แต่เราเอาอยู่ Puricas เจล Dragon's Blood ในตำนาน Puricas 777 รอยแผลดูจางลงใน 7 วัน ด้วยรางวัลการันตี 7 ปีซ้อน เพราะเราเป็นตัวจริง อย่าลืมไปหาซื้อกันนะ